โมตู้เชื่อมให้แรงในตอนนี้ วันนี้ก็จะมากล่าวถึง ขดลวด อันนี้เป็นขดลวดเอ๊าท์พุท ซึ่งในตู้เชื่อม อที่ ดีๆหน่อยมาตรฐานหน่อยยี่ห้อยี่ห้อหน่อยนะครับก็จะมีตัวนี้ มาให้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของ การอาร์คจังหวะแรก มันจะอาร์คติดง่ายดิพี่น้องเลยถ้ามีตัวนี้นะครับมันจะเชื่อมได้นิ่ม อาร์คติดง่าย อาร์คจังหวะแรกได้ง่ายซึ่งก็มีทั้งสองแบบนะครับเนี่ยการสร้างของเขาเนี่ยก็จะมี แกนเฟอร์ไลท์แล้วก็ใช้ลวดทองแดงแบนอย่างเงี้ยพันในแนวตั้งรอบๆนะครับซึ่งผมนับดูแล้วเนี่ยประมาณสัก อ่าประมาณสักยี่สิบกว่ารอบนะตัวนี้ นะครับกับอีกแบบนึง แบบนี้ก็จะประหยัดหน่อยนะครับ แบบนี้ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้อ่าแกนเฟอร์ไลท์เหมือนกันนะครับเป็นวงแหวน แบบเป็นวงแหวนนะครับ แล้วก็จะไอใช้ลวด สักสี่เส้นนะครับทบกันสี่เส้น นะครับทบกันสี่เส้นในการพันตัวนี้พันก็รอบก็จะน้อยหน่อยประมาณสักแปดรอบเก้ารอบประมาณนี้นะฮะตัวนี้ใช้ลวดสี่เส้น นะครับก็ ที่ผมจะ modify ในวันนี้นะครับก็จะ ใช้นี่แหละครับเหมือนตัวนี้แหละครับ โดยใช้โมแปลงตัวนี้นะครับ เป็นแกนเฟอร์ไลท์ แล้วก็ลวดตัวนี้ นี่ครับก็ความยาวก็ประมาณนี้นะครับเจ็ดสิบสองเซนติเมตรสี่เส้นก็จะพันรอบตัวนี้ได้ประมาณสัก แปดรอบเก้ารอบ นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าวิธีทำอย่างเงี้ย ขูดผิวเคลือบออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะบัดยีไม่ติด สองสามสี่ห้าหกเพิ่งจะได้หกรอบนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับ อีกประมาณสามรอบ ครับเสร็จแล้วเราก็ อย่างงี้ครับสามารถดัดแปลง modify ใส่เข้าไป ในภาค output ของตู้เชื่อมได้เลย นะครับนั่นคือคอย output ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าขั้วนี้ นะครับต่อเข้าขั้วด้านนี้ ด้านลบนะครับ ครับก็เป็นนั้นว่า ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการ modify พันขดลวด output สำหรับตู้เชื่อม ในคลิปนี้นะครับ